รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ไปกี่ที่เขาก็ไม่รับงานเลยเนาะ
จริงเขาน่าจะเห็นว่าเราแบบเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยไปกี่ที่กี่ที่แบบ
อืม
โอ้โห
เราจะได้งานไหมเนี่ย
ขนาดร้านอาหารยังไม่ได้
เฮ้ยมีป้ายรับสมัครงานไปไปไป
ไปดูไหม
เฮ้ยวันนี้ยังไม่มีเหยื่อเลย เบื่อเหลือเกิน ไม่รู้ไปไหนหมดเดี๋ยวนี้มันใครอยากจะมีคนมาหลุดมาทางนี้บ้างเลย เหนื่อยจริงๆ
รับสมัครงานใช่ปะ
อืม ใช่ เจ๊เป็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อเจ๊ดีใจจ้า
โอ้โห
โอ้ย เห็นหนูสองคนแล้วเจ๊ดีใจเหลือเกินหนูมาจากไหนกันคะ
ดีใจ มาจากต่างจังหวัดค่ะ
โอ้มาจากต่างจังหวัดเอาแล้วมาหาญาติที่นี่แล้วไงลูก
พวกหนูไม่มีญาติหรอกค่ะพอดีมาทำงานส่งตัวเองเรียน
อ๋อจะมาหางานทำส่งตัวเองเรียนอุ้ยตายตายเด็กเด็กเป็นลูกพ่อแม่นี่มีบุญเนาะหนูเป็นคนที่รู้จักทำมาหากินไม่ต้องไปเกาะเงินแม่เนาะพ่อแม่ดีมากเลยเอาอย่างนี้เจ๊น่ะชอบช่วยเหลือคน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปทำงานกับเจ๊ไหม ทำงานกับเจ๊นี่เงินดีนะ
ไปค่ะ
ไปได้เลยแล้วงานไม่ค่อยเหนื่อยด้วย นอนดูพัดลมหมุนติ้วติ้วหนูก็ได้ตังค์แล้ว
งานอะไรอ่ะเจ๊แปลกอ่ะ
ไม่ต้องรู้หรอกเดี๋ยวถึงเวลาก็รู้เองเดี๋ยวเจ๊พาไปไปกับเจ๊ชื่ออะไรกันเนี่ย
ชื่อนาขวัญค่ะ
นาขวัญหนูจ้ะ
แพรวา
ไปลูกไปกับเจ๊เดี๋ยวเจ๊พาไปทำงาน
เดี๋ยวหยุดก่อน จะพาเด็กไปไหน
เอ้า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโทษค่ะ คนหรือนกแขกเต้า
คนจ้ะ
เหรอ โอ้ยคนอะไรไม่รู้
ปามปาม
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เอ็นวิทเอ็นวิท
เอ็นวิท
จะไปไหนจะไปไหน
เอาจะพาเด็กสองคนไปทำงาน
ใครจะพาไปทำงาน
เจ๊นี่ไง
หนู อย่าไปกับคนนี้ นี่พวก18มงกุฎ
ตายตายบอก18มงกุฎ นี่เก่งพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ
ทำไม
ฉันไม่ใช่18มงกุฎ
เท่าไหร่
26
นั่นหนักกว่าเก่า
นี่เป็นเรื่องอะไรของเองเนี่ยฮะ
ก็แกเป็นคนที่ค้ามนุษย์เนี่ย ส่งไปนอกส่งไปมาเลเซีย
หนูโอ้ยหนูอย่าไปเชื่อมันไอเนี่ยมันใส่ร้ายเจ๊
ดูดิหน้า
เจ๊เนี่ยไม่ใช่คนหลอกแหลก
โอ้ยยิ่งกว่าหลอกแหลก
เหรอ มึงมายุ่งอะไรด้วยกูจะเอาเด็กสองคนนี้ไป
จะไปทำไม
เอาไปทำงานดิ
ไม่ได้ไม่ได้หนูไม่ได้
หนูมาทำงานกับเจ๊มา
มาทำงานกับพี่เนี่ย
โอ้โหพี่หรือผี
กับพี่
มึงนะมึงทำให้เด็กรู้ว่ากูเป็นใคร มึงขัดฝากูสักวันหนึ่งกูจะมาเอาคืน
มึงไปเลย
ไปไม่ไปเลยกูไม่ไปมันไกล
อี ไปนครปฐมเลย
เออ
ไปอีแก
อุ้ยตาย เรียกแก่ ไม่ยอมไม่ทนไม่ได้
ขอบคุณนะคะผี
พี่
ขอบคุณนะคะพี่
เรียกให้เกียรติกันบ้าง หน้าตาพี่ล้อหล่อ
อันนี้นกแก้วติดหัวเหรอคะ
นกตะคุ่มนกตะคุ่ม
นกตะคุ่ม
หนูไปกับพี่ลูก นะไปกับพี่จะพาไปทำงาน
แล้วถ้าไปด้วยนี่จะสิงร่างพวกหนูไหมคะเนี่ย
ก็ไม่สิงอาจจะเข้าอ่างทองก่อนนะ
ฮะ
ไม่สิงไม่สิงจ้ะนะโอ้ย
ไม่สิงไม่สิง
อุ้ย
นี่ถามจริงๆหนูชมหรือด่าพี่เนี่ย
ชมค่ะชม
อ๋อชมเหรอโอ้ยเด็กสองคนนี้น่ารักชื่ออะไรจ้ะลูก
ชื่อแพรวาค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรลูก
ชื่อนาขวัญค่ะ
นาขวัญไปลูกไปสมบัติฟาร์ม ที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมไปเลย
หนูว่าเดินปกติเถอะ
อะไรนะ
ก่อนจะถึง
ทำไมอ่ะ
หนูเมื่อย
อ๋อเหรอโอ้ยนี่ก็เมื่อยโอ้ย เสี่ยสมบัติครับ
อ้าวว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยครับ
หวัดดีหวัดดี อันนี้น้าผีมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
วิลลี่ครับวิลลี่วิลลี่
ฮะวิลลี่อะไร
วิลลี่ผีกับกาบครับ
หรือใส่ชุดอะไรชุด
อ๋อชุดนี้แหละครับ
อะไรมาเนี่ย
เอ็นวิทเอ็นวิท
เอ็นขาดหรือเอ็นวิท
เอ็นวิทครับ
อ๋อนึกว่าเอ็นขาด นึกว่าเอ็นขาด
โอ้ไม่ใช่เอ็นขาดนะเอ็นวิทครับนะฮะ
เหรออ๋อแล้วมาทำไมเนี่ย
พอดีไปเจอน้องๆสองคนเนี่ย
อ่า
เกือบจะโดนหลอกไปขายแล้ว
อ้าวแล้วยังไงกันนะ
อีแม่เล้าเฟิร์นนะฮะ
ทำไม
จะลวงล่อเด็กนี่ไปขายต่างประเทศ
มาเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
ก็พอดีน้องเขามาจากบ้านนอกเขาตกงาน ก็จะมาทำงานแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วย
อย่าบอกเอามาขายให้ผมไม่ได้นะไอ้น้อยเดี๋ยวพักผู้เยาว์นะ
ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขายจะพามาทำงาน
เหรอ
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อนาขวัญ
หวัดดีหวัดดีเนาะ
ชื่อแพรวา
ครับ
อายุกันเท่าไหร่แล้วลูก
หนูอายุ16ค่ะ
16
หนูอายุ15
อ๋อ15กับ16
ครับ
ระวังพระผู้เยาว์
อ๋อแล้วคุกไม่มีครับ
คุกมาทำงาน
ครับ
มันจะผิดกฎหมายไหมอายุ15 16
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับคือทำงานสุจริตอย่างเงี้ยครับ
อายุยังไม่ได้ที่นะทำงานยังไง
โอ้เดี๋ยวนี้ได้หมดแล้วครับเพราะว่าถ้าทำงานสุจริตทำงานแบบไม่ผิดกฎหมาย
อ๋อ
นะครับก็ได้อะไรมีการ จดทะเบียนถูกต้องของการค้า
อ๋อแล้วปกติที่น้องทำงานอะไรกันอยู่อะทุกวันนี้
นะครับ
ปกติหนูอยู่ใต้ก็กรีดยางอะค่ะช่วยพ่อแม่กรีดยาง
โอ้ อ๋อแล้วน้องเนี่ย
อยู่ที่เหนือก็ช่วยเก็บผลไม้ค่ะ
อ๋ออยู่ที่เหนือช่วยเก็บผลไม้แล้วมียัง ไอ้อย่างอื่นเสริมไหมงาน
ก็ถ้าเป็นอย่างอื่นเสริมพวกเราก็ร้องเพลงกันอยู่อะค่ะมีเพลง
โอ้เป็นโรคแพ้โอ้ยแววได้อย่างนี้แววได้แววได้ทั้งคู่เลย
โอ้โหเป็นนักร้อง เป็นนักร้อง
ถ้าอายุ 15 16ฮะแววเรามุมมองแววเนี่ยอนาคตน่าจะรุ่งอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าอย่างนี้งานอดิเรกงานแบบว่าทับทามเหมือนอะไรนะใช่ไหม
ครับผมก็ฝากบอสไปด้วยให้ทำงานด้วย
ดีกว่า แล้วเดี๋ยวก็จะ คืออาจจะให้เขาดูร้องเพลงถ้าแววได้แล้วแล้วก็ส่งเสริมไปเลย
ครับบอสโอ้ยขอบคุณบอสมากเลยครับขอบคุณ
ดีไหม ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับน้องสองคนกันนะครับ ครับช่วงนี้มาคุยกับศิลปินรับเชิญนะครับแล้วก็ เหมือนนักกีฬาน้องคนนี้เหมือนนักกีฬาทั้งสองคนเลยน่าเป็นนักกีฬาเป็นทีมชาติเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นนัก
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้าก็ดูรองเท้า
ร้องเป็นนักร้อง
ลงหน่วยก้าน
อันนี้เป็นสไตล์แต่งตัวที่ชอบเฉยๆใช่
อ๋อขณะแต่งตัว
สไตล์ง่ายๆ
สไตล์ง่าย
แต่ได้ข่าวว่าเป็น ทั้งนางแบบ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็นักร้อง
นักร้องโอ้เก่งนะเนี่ยมีความสามารถ
โอ้โห ครบเซต ได้ข่าวว่าเอามีถ้วยที่บ้านเต็มหมดเลย
ใช่ค่ะมีถ้วยที่บ้านเต็มเลย
ใช่
มีถ้วยน้ำพริกมีถ้วยไฮโลบ้างอะไรบ้าง
ถ้วยรางวัลค่ะถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลเหรอโอ้
อ๋อถ้วยรางวัลอ๋อไปได้มาจากยังไงเป็นอะไรเป็นนางแบบ
ใช่ค่ะก็จะได้มาจากการประกวดแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมแฟชั่นโชว์ค่ะจะได้มาแต่ละรอบเป็นถ้วยรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อได้ข่าวได้ที่หนึ่งทุกครั้งเลยเหรอจริงไหม
ไม่ทุกครั้งค่ะแต่ว่าที่หนึ่งเคยได้ไหมเคยใช่
ก็ โอ้เคยได้
ค่ะ
ก็ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่10 11 12 13 14
ไม่เป็น <laughs> ไม่มีใครอยู่เลย
ว่า แล้วตกลงแล้วจะเอาทางไหนกันแน่เป็นนักร้องหรือว่า ประกวดนางแบบ
ก็ทำควบคู่กันไปค่ะ
อ๋อทั้งสองอย่างเลย
ใช่ค่ะจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะร้องเพลงไปด้วยควบคู่กับการเดินแบบไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าท่านไหนด้านไหนดีก็จะไปด้านนั้นเลย
โอ
นะครั้บนะเพราะดูแล้วว่าถ้านางแบบ ไปประกวดนางแบบก็ถ้ามีคนมามองเขาก็อาจจะไปทางนางแบบเลยอย่างเงี้ย
โอ้ดีก็ดีอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นนักร้องถ้าเพลงติดเขาก็ มานักร้องเลยครับบอสนะ
เป็นดาว TikTok หรือเปล่าอายุน้อยเนี่ยแล้วเราก็เป็นดาว
ใช่
TikTok แล้วคนเนี่ยมีช่อง TikTok ไหมช่อง YouTube
มีค่ะกำลังปั้นอยู่กำลังปั้นอยู่
อ๋อกำลังปั้นอยู่ปั้นหน้าเหมือนคุณนี่วะเนี่ยดูดิ
ใช่แต่ว่าส่วน
หน้าอย่างนี้หรอครับอันนี้ดาว TikTok อันนี้ดาวติ๊งต้องครับ
อ๋อดาว TikTok นี่ว่าพี่เนี่ยอยากจะฟังสักท่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็เพลงที่กำลังโปรโมทอยู่ตอนนี้นะคะหลักๆเลยก็จะเป็นเพลงคอยพี่ที่ห้องค่ะ เฝ้ารัก เฝ้ามองแอบฝันคิดถึงกัน สักหน่อยเป็นไร โอ้หนอหัวใจไปมีคนใหม่ไม่เคยห่วงหา ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องฝากไว้ด้วยครับนะเดี๋ยวจะได้ฟังแบบเต็มๆกัน นะครับ ช่วงในรายการของเรานี่เลย
ครับแล้วทีนี้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวลองฟังน้องดีกว่าตอนนี้เราต้องอุบไว้ก่อนอาทิตย์หน้าพบกับน้อง
แล้ว
แพรวามั่งครับ ครับก็อย่าลืมนะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับบ่าย 3 โมงถึง 3 โมงครึ่งนะครับแล้ววันนี้เราทั้ง4คนครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฝ้ารักเฝ้ามองแอบฝัน คิดถึงกัน สักหน่อยเป็นไร โอ้หนอหัวใจ ไปมีคนใหม่ ไม่เคยห่วงหา
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด